หลังนี้คือมาคัก ปลาอีหยังล่ะพี่น้อง โอ้ อยู่ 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 นี่ครับ เบิ่งตัวปลาถืกเบ็ดนะ โอ้ย <laughs> นี่เบิ่ง พุ้นนะ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้านะครับ มื้อนี้เราก็พาท่านผู้ชมมากู้เบ็ดคือเก่าแล้วครับผม ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปักเบ็ดนะครับ ก็คืนนี้ก็ฝนตกแฮงนะครับผม เฮาก็มายามกู้เบ็ดกันครับ ยามเช้า เฮาก็มาหมายใหม่ลองเบิ่งนะครับ ว่าเฮาจะหมานบ่ ไปลุ้นกันเลยครับ จะหมานบ่รอบเช้านะครับผม ไป แรกเฮาก็เขียดอีโม่ตายนะครับ ฝนตกแฮงขนาดครับ เมื่อคืนครับ หลังนี้เบ็ดจนหมูบเลยนะครับ หลังแรกเป็นไง โอ้ย ติดปลาค่อ โอ้ย ปลาค่อคือเป็นจั่งซี้ คือเป็นแบบนี้อะ <laughs> นะครับผม ปลาอิหยังวะ มันอีปุ้ยเลย ถืกฮอดปลาตองครับ ปลาตองกินฮอดเหยื่อเขียดครับ ท่านผู้ชม ผมหัวแต่เห็น โอ้ ปลาตองกินฮอดเหยื่อเขียดเนี่ย มันก็เป็นจั่งซี้ ไป โอ้ หลังนี้เฮาคือหมูแบบนี้ครับท่านผู้ชม หลังนี้คือหมูแบบนี้ นี่ครับ นี่เบ็ด หลังนี้คือมาคัก ปลาอีหยังล่ะพี่น้อง โอ้ อยู่ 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 พุ้นน่ะ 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 ปลาหยังเนาะ นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับ นี่ จำเลยนะครับผม นะครับ เอาไว้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวกู้ข้างในมาก่อนนะครับ ไว้นี่ก่อนครับผม โอ้ เบิ่งคันนี้ผมเนี่ย จ๋ำเลยครับ เนี่ย โอ้ ใส่ปลาไหลนะครับท่านผู้ชม เบิ่งขาดเลย คันเบ็ดขาดเลยครับ ใส่ปลาไหลวะ เอาปลาไหลบ่อยู่วะ ขาดเลย เบ็ดข่อยก็เป็นจั่งซี้ เบิ่ง พุ้นนะ ดวงเบ็ดผมอ่างางออกอีกแล้ว น่าจะตัวใหญ่นะครับนี่ เบิ่งพุ้น ดวงเบ็ดก็อ้าออกจั่งซี้วะ นี่แหม มันเอาปลาบ่อยู่เอ้ย นี่ ดวงเบ็ดกันอ้าออกเลยครับ มีปลาอื่นนะครับ ปลาไหล แต่ปลาไหลนะ ดึงเบ็ดแบบนี้แต่ปลาไหลล่ะครับ โอ้ย เบ็ดจนหักเลยวะ บ่อยู่ดอก เบ็ดจนหักเลยครับ เบ็ดจนหักเลยครับนี่ หลังแรกก็หนักเลยครับผม ไป ตัวปลาถืกอยู่นะครับนี่ มึงตัวปลาถืกเบ็ดนะ โอ้ย <laughs> เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนนะครับผม ว่าเขาจะตายนะครับตัวเนี้ย นี่ครับตัวที่ เพราะว่าบ่ได้ยามเบ็ดครับ ฝนตกครับเมื่อคืนนี่ครับผม เอาไว้นี่ก่อนครับ เอาปลดทีเดียวนะครับ โอ้ ครับ ผลงานยามเช้านะครับ มันก็ได้ปลาหกตัวครับ ตายสามตัวนะครับ แต่ว่าอีกสองตัวนี้ผมจะปล่อยนะครับ เพราะมันตัวน้อยนะครับ ให้มันไปเจริญเติบโตก่อนนะครับผม นี่ครับ ผลงานยามเช้าครับ ปลาหลุดหลายนะครับ ยามเช้า เบ็ดหมูบหลายคันนะครับ แต่ว่าเอาปลาบ่อยู่นะครับ หมายนี้ผมต้องมาซ้ำแก้มือนะครับ ต้องเอามาซ้ำอีกเทื่อนึงนะครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผลงานยามเช้าครับ เหยื่อเขียดโม่ครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้ทั้งคืนเลยนะครับผม นี่ครับ สองตัวนี้ผมก็จะไปปล่อยนะครับ นี่ ตัวสามตัวนี้ก็เอานะครับ นี่ ผมปล่อยนะครับ เพราะว่ามันตัวน้อยนะครับ ต้องปล่อยก่อนให้มันไปเจริญเติบโตก่อนนะครับ นี่ อ้าย ไปแล้วครับ เพราะมันว่านายพรานนี่กินให้ดับนะครับ ว่าตัวน้อยหลายเฮาก็บ่เอานะครับ แต่คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ